ข้อสอง สี่วัน สิบหกชั่วโมง คิดเป็นกี่ชั่วโมง เราจะแสดงวิธีคิดและหาคำตอบ ที่จะให้ดูเป็นเพียงตัวอย่างวิธีคิดสามารถคิดแตกต่างจากนี้ได้นะคะ เราอาจจะใช้การวาดแผนภาพ ต้องการเปลี่ยนวันให้เป็นชั่วโมง มีทั้งหมด สี่วัน หนึ่งวัน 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 รวมเป็นทั้งหมดกี่วันแล้วคะ หนึ่ง สอง สาม สี่ รวมเป็นสี่วัน ตามที่โจทย์กำหนดแล้วเหลืออีกเท่าไหร่คะ สิบหก ชั่วโมง หนึ่งวันเท่ากับกี่ชั่วโมงคะ หนึ่งวันเท่ากับ ยี่สิบสี่ ชั่วโมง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  เราก็จะได้ว่า สี่ วันคิดเป็น หนึ่งวันเท่ากับ ยี่สิบสี่ ชั่วโมง ถ้า สี่ วันเพิ่มขึ้นเท่าๆกันหลายๆครั้งต้องทำวิธีคูณ เราก็จะนำ สี่ คูณ ยี่สิบสี่ เพราะว่ามี ยี่สิบสี่ อยู่ สี่ ครั้งนะคะ ก็คือ สี่ วัน ทำการคูณเลขค่ะ สี่ คูณ สี่ เป็น สิบหก ใส่ หก ทด หนึ่ง สี่ คูณ สอง เป็น แปด ทดอีกหนึ่งเป็น เก้า ก็จะได้ว่า สี่ วัน คิดเป็น เก้าสิบหก ชั่วโมง สี่วันคิดเป็น เก้าสิบหก ชั่วโมง แล้วก็ยังเหลืออีก สิบหก ชั่วโมง ทั้งหมดคิดเป็นกี่ชั่วโมง ก็ต้องนำมาบวกกัน ก็จะได้ว่า ดังนั้น สี่วัน สิบหก ชั่วโมง คิดเป็น เก้าสิบหก บวก สิบหก ทำการบวกหลักหน่วย หก บวก หก หก ไว้ในใจ หก กลางออกมานับรวมกัน หก แล้ว เจ็ด แปด เก้า สิบ สิบเอ็ด สิบสอง ใส่ สอง ทด หนึ่ง เก้า บวก หนึ่ง เป็น สิบ ทดอีกหนึ่งเป็น สิบเอ็ด ดังนั้น สี่ วัน สิบหก ชั่วโมง คิดเป็น หนึ่งร้อยสิบสอง ชั่วโมง ข้อสองตอบ หนึ่งร้อยสิบสอง ชั่วโมง อยากเก่งคณิตคิดถึงคุณครูผึ้ง อย่าลืมกดติดตามกันด้วยนะคะทุกคน และอย่าลืมกดกระดิ่งเพื่อจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ต่อๆไปนะคะ อย่าลืมกดติดตามกันด้วยนะคะทุกคน และอย่าลืมกดกระดิ่งเพื่อจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ต่อๆไปนะคะ